สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแกงมัสมั่นน่องไก่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมมีน่องไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการทำก็ง่าย ๆนะครับ สไตล์ของเชฟต่างแดนนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับท่านผู้ชม สำหรับส่วนผสมของเราก็จะมีน่องไก่นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีนี่นะครับเครื่องแกงมัสมั่นนะครับ มีมันฝรั่ง หอมใหญ่นะครับ ถั่วลิสงโป๊ยกั๊ก ซินนามอนนะครับ แล้วก็กะทินะครับ วันนี้ผมใช้กะทิเป็นกระป๋องนะครับ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาเกลือ แล้วก็น้ำมะขามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนอกจากน้ำมะขามแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ ทำนะ ขั้นตอนการทำนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะ ใส่กะทิไปนิดหน่อยนะครับ ตั้งกะทิให้ ร้อนให้เดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาคั่ว กะทิกับเครื่องแกงก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมใส่เครื่องแกงเลยนะครับ คั่วเครื่องแกงให้หอมนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เครื่องแกงเราหอมได้ที่นะครับ ผมจะใส่นี่เลยนะครับ อบเชยซินนามอนนะครับ เสร็จแล้วผมใส่กะทิเลยครับเทกะทิใส่ไปเลยฮะ เดี๋ยวเราตั้งเขาให้เดือดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แกงเราเดือดแล้วนะครับ ผมใส่น่องไก่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อืม ตอนนี้เราก็ตั้งเคี่ยวเขาไว้ให้สุกนะครับแล้วเสร็จแล้วผมก็ตามด้วย ถั่วลิสงเลยนะครับ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งครับ ตอนนี้เราตั้งเขาไว้นะครับให้สุกนะครับ ตั้งเคี่ยวให้สุกแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเคี่ยว มัสมั่นน่องไก่ไปใกล้จะสุกแล้วนะครับตอนนี้ผมจะปรุงรสนะครับด้วย นี่นะครับผมใส่น้ำตาลปี๊บไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ตามด้วยน้ำปลานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชิมดูก่อนนะครับ แล้วต่อด้วย น้ำมะขามนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับน้ำมะขาม ผมใส่ลงไปปรุงด้วยกันนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วตั้งให้เขาให้สุกอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วชิมรสชาติดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ ชมครับตอนนี้มัสมั่นน่องไก่เราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจัดใส่ถ้วยนะครับเราชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับดูสีสันสวยงามมากเลยนะครับ มันสุกเรียบร้อย หอมใหญ่สุกเรียบร้อยนะครับถั่วสุกเรียบร้อย เดี๋ยวชิมดูนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำ มัสมั่นน่องไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อืม ท่านผู้ชมครับเขาบอกนะครับว่า อร่อยมากครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆนะครับทานกับมัสมั่นน่องไก่ อร่อยจนหมดจานเลยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เชฟต่างแดนด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อร่อยมากเลย